เข้าป่ายุงเยอะไม่มียากันยุงทำไงไปดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ฮาคนดอยก็จะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่เข้าป่าแล้วก็ไม่มียากันยุงนะเพื่อนวันนี้ผมก็ จะแนะนำยากันยุงธรรมชาตินะเพื่อน นี่เลยครับ หญ้าสาบเสือนะเพื่อนก่อนที่ผมจะไปลองให้เพื่อนได้ดูนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนมาดูนี่ก่อน อ่า เห็นไหม ตอนนี้มียุง เกาะผมอยู่นะครับเนี่ยหนึ่งตัว ก้นป่องแล้วนะเพื่อน บ่งบอก ได้ว่า พื้นผิวตรงนี้นะครับไม่มียากันยุงเลยนะเพื่อน ยุง ก็ยังเกาะเหมือนเดิมอ้าวเป็นไปแล้ว โอเคเดี๋ยวรอตัวใหม่นะเพื่อน อ่า ตอนนี้มียุงหนึ่งตัวนะเพื่อน มาเกาะ บริเวณข้อมือผมนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะนำใบสาบเสือนะเพื่อน มาถูแล้วเรามาดูกันว่า มันจะกันยุงได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังมียุงนะเพื่อน มาเกาะตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ตัวเป้งๆเลยครับเลือดกำลังตุมเลยท้องอ่ะ อ่า ขอปัดก่อน เดี๋ยวผมจะนำ ใบสาบเสือนะเพื่อน รูดใบอย่างนี้แล้วก็ มาขยี้ครับ ขยี้ ให้มันมีน้ำอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ย อืม ขยี้ให้เกิดน้ำครับ อืมประมาณนี้เพื่อนจากนั้นผมจะ นำมาถู นำมาพอกบริเวณแขนของเรานะเพื่อน อ่า ชุ่มฉ่ำแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมียุงตัวไหนมาเกาะหรือเปล่า มาลองดูว่าประสิทธิภาพของมันจะ สามารถ ป้องกัน ยุงกัดหรือยุงมาเกาะตัวเราได้หรือเปล่านะเพื่อน อ่าเราดูสักแป๊บนึง จะมีหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีสักตัวเลยนะเพื่อน ปกติแล้วมันต้องมาจับแล้วนะเพื่อน แสดงว่ามันได้ผลดีจริงๆครับ สำหรับใครที่เข้าป่าบ่อยๆนะเพื่อนแล้วก็ไม่มียากันยุงนะครับก็สามารถ นำ ใบสาบเสือนำไปขยี้ขยี้แล้วก็ทาตามตัวเพื่อป้องกัน ยุงกัดนะครับ ได้ อย่างดีครับ โอเคเพื่อนขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ